สวัสดีครับเปลวไฟ podcast ครับก็วันนี้เราจะมาแนะนำรองเท้าวิ่งสำหรับมือใหม่หรือ beginner นะครับโดยเราจะไล่แต่ละแบรนด์ให้ฟังเลยเนาะเพราะว่าพักหลังเนี่ยเราเห็นในโซเชียลของเราเนี่ยมันมีเพื่อนเราหรือแบบคนรู้จักเราเนี่ยเขาไปปนๆอยู่ในกับ running club นะครับก็คือเป็นแบบชมรมวิ่งอย่างเงี้ยแบบหลากหลายคนเลยแหละเราก็เลยจะมาแนะนำรองเท้าวิ่งนะครับสำหรับมือใหม่หรือคนที่เริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยเราว่าคนที่เป็นระดับกลางๆที่เริ่มวิ่งสักพักก็ลองฟังได้นะครับ อันดับแรกก่อนเลยขอเริ่มจาก Adidas ครับ Adidas เนี่ยเราอ่ะจะแนะนำประมาณคร่าวๆ 2 รุ่นละกันนะ เอาที่เราแบบนึกออกไวๆตอนนี้เลยก็คือตัวแรกครับ Adidas Ultra Boost 5 ครับหรือ Ultra Boost 5 เนาะ Ultra Boost 5 เนี่ยมันจะมีรุ่นย่อยคือ 2 รุ่น ก็คือ Ultra Boost 5 เฉยๆครับ Ultra Boost 5X หรือ 5X นะครับ โดย 2 อันนี้มันจะต่างกันในของน้ำหนักอยู่นิดนึงอ่ะ คือเราแนะนำว่าให้ไปดูดีกว่านะครับ โดยที่ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยความต่างคือบริเวณ upper ครับ upper ของตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นแผ่นพลาสติกครอบไว้อยู่เนาะ มันจะให้เหมือนกับว่าให้ความแบบ upper มันจะดูคงรูปไปหน่อย แต่ว่ามันจะแบบไม่ได้แบบดูนุ่มนิ่มขนาดนั้นอะแล้วว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เริ่มวิ่งแล้วเราคิดว่าคนที่น้ำหนักเยอะครับสามารถใช้ตัวนี้ได้นะ เพราะว่ามันจะไม่แบบส่ง impact protection หรือแรงกระแทกจากพื้นเนี่ยไปถึงเข่านะครับ แล้วก็น้ำหนักมันไม่ได้หนักอย่างที่เราคิดแล้วนะ ตัวที่2เนี่ยสำหรับเราคือแนะนำ Supernova ครับ Adidas Supernova เนี่ยจริงๆมันออกมาช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมากมายนะครับ โดยไอ้เจ้า Supernova เนี่ยในคอมเมนต์ของเราเนี่ยมันคือรองเท้าวิ่งที่มีความคล้ายกับ Pegasus นะเหมือนเป็นความแบบว่า เหมือนคล้ายกับ Nike Pegasus ตรงที่ว่ามันเป็นเหมือนกับ Daily Running ได้เลยนะครับ โดยตัวรองเท้าเนี่ยจะไม่ได้มีความแบบนุ่มเกินไป แต่ว่าก็จะไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับ แล้วก็ยังทำความเร็วได้ หรือถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะ Ultra Boost มันนุ่มไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้อยากได้รองเท้าที่มันแพงมากๆ เราก็แนะนำว่าไอตัวเจ้า Supernova ใช้ได้นะครับ จริงๆเราว่าไอตัว Supernova Rise น่าสนใจสุด ถัดมาครับ Nike Nike เนี่ยเราว่ามีหลากหลายรุ่นเลย แต่เราจะขอไล่รุ่นให้ฟังแล้วกัน มันจะมีตัวแรกก่อนเลยครับ Nike Pegasus Nike Pegasus เนี่ยมันเป็นเรียกว่าของเป็นของตายมันคือ default choice ของทางฝั่ง Nike เลยนะ โดยไอ้เจ้า Pegasus เนี่ยครับข้อดีของมันก็คือว่า มันเป็นรองเท้าที่เป็น daily training ได้ครับ ซ้อมทำความเร็วได้ แล้วก็มันทนด้วยนะ คือถ้าเกิดใครที่มองว่า Nike ไม่ทนอ่ะเราว่า Pegasus เนี่ยยังเป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนอยู่นะ เพราะว่าไอ้รุ่นอื่นของ Nike เราว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่อ่ะแต่ว่า Pegasus เนี่ยคืออเนกประสงค์มากๆนะครับ แล้วก็เราว่ามันก็ยังสวยอยู่เนาะ โดยปัจจุบันเนี้ยไอ้เจ้า Pegasus เนี่ยมันคือ ตัวที่ 41 แล้วนะ ก็คือปีละรุ่นอ่ะมันอยู่มา 41 ปีแล้วนะครับ ซึ่งถ้าถามเราอ่ะไอ้ตัวแบบปี 40 ไอ้ตัวแบบ Pegasus 40อ่ะกับ 41 เนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกันมากขนาดนั้น เราว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงจังกับการวิ่งมาก คือแบบเพิ่งเริ่มวิ่งแล้วกำลังแบบว่ายังหารองเท้าที่ถูกใจไม่ได้อย่างเงี้ยเราว่า Pegasus 40 ที่ลดราคาก็น่าสนใจนะครับ ถัดมาเนี่ยก็คือ Nike Vomero ไม่ใช่ Vomero 5 นะ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจำไม่ผิดมันคือ Vomero 17 หรือ 18 แล้วนะ ไอ้เจ้า Vomero เนี่ยครับมันเป็น รองเท้าตระกูลสาย support ของ Nike ที่เรารู้สึกว่ามัน work ระดับนึงแล้วมันอยู่มาประมาณ 17-18 ปีแล้วนะ โดย Vomero เนี่ยครับมันจะมีความแบบหนาของ cushion เนี่ยค่อนข้างจะมาก แล้วมันจะมีความแบบมั่นคงอ่ะค่อนข้างจะสูงกว่ารุ่นอื่นๆของ Nike พอสมควรเลย ซึ่งไอ้เจ้า Vomero ครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบรองเท้าวิ่งสาย support อาจจะไม่ต้องเท่ากับ Ultra Boost แต่ก็จะไม่แข็งเท่ากับ Pegasus อย่างเงี้ยเราคิดว่า ระดับความ firm ของมันเนี่ยกำลังดีมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าUltra Boost เนี่ยความนุ่มมันคือ 8 เต็ม 10 9 เต็ม 10 ใช่ป่ะ เราว่าตัวนี้จะอยู่ประมาณ 7 ถึง 7.5 ครับ คือจะไม่ได้นุ่มยวบจนเมื่อยฝ่าเท้านะ อีกตัวหนึ่งที่พูดถึงเมื่อกี้ไปหน่อยแล้วก็คือ Nike Invincible นะครับเราว่าตัวนี้คนที่เริ่มวิ่งเนี่ยแล้วรู้สึกว่าอยากได้รองเท้าที่มัน support เข่าดีจากทางฝั่ง Nike อย่างเงี้ยเราว่าตัวนี้ใช้ได้ครับสำหรับ Nike Invincible Run เนาะมันจะหนาหน่อยๆแหละ แต่เราว่าบางมุมมันดูสวยนะ แล้วก็แล้วแต่คนชอบอะเราว่าทางสาย support ของ Nike จะไป Vomero หรือว่าจะไปแบบ Invincible เราว่าก็ไม่ได้แย่ทั้งคู่นะครับ ตัวสุดท้ายของ Nike ละก็คือ Nike Infinity Run Infinite Run Infinity Run แหละโดยไอ้เจ้าตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการความมั่นคงในการวิ่งจริงๆเนี่ยโดยการที่มันจะใช้โฟม React อะเนาะ ก็คือเราว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ สังเกตดูนะว่า line up ของ Nike ไอ้3ตัวหลังที่เราพูดอ่ะมันจะมีความแบบปนๆกันนะคือ Infinity Run นะครับสำหรับเราเนี่ยความนุ่มอ่ะไม่เท่ากับ Invincible แล้วก็ไม่เท่ากับ Vomero แน่ๆแต่สิ่งที่ได้มาคือความมั่นคงมากๆครับใครที่มีปัญหาเรื่องอาการแบบเท้าล้มอ่ะเท้าล้มด้านในหรือเท้าแบนอย่างเงี้ยเราคิดว่าใส่ Infinity Run ในการวิ่งได้นะครับถัดมาครับ ASICS เนี่ยสำหรับเราอ่ะถ้าเกิดเริ่มวิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยเราแนะนำ Gel Nimbus ครับทำไมต้อง Gel Nimbus คือถ้าเกิดว่า Adidas เขามี Ultra Boost Nike มี Invincible มีแบบมี Vomero อย่างเงี้ย ASICS ก็มี Gel Nimbus ครับ มันเป็นรองเท้าที่เน้นสาย support ครับ เน้น cushion มาก ๆ เลย แล้วก็เราว่าราคาก็โอเคค่อนข้างจะสมเหตุสมผลพอสมควรเลยนะสำหรับคนที่สนใจ ASICS เนาะ ถัดมา ASICS ไอตัว Kayano ครับ Kayano ปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ 31 ละ ใครที่มีปัญหาเท้าล้มเท้าแบนอย่างเงี้ย เราแนะนำว่าให้ไปลอง Kayano ครับ โดย Kayano เนี่ยปัจจุบันน่าจะรุ่นประมาณ 31 32 ละ แล้วว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่แบบเท้าล้มเท้าแบนเนาะแล้วก็การ support อะไรเนี่ยเราว่าค่อนข้างดี แต่ว่ามันจะไม่ได้ติดนุ่มเท่ากับ Gel Nimbus นะครับ ถัดมาอีกอันนึงของ ASICS ก็คือสำหรับเราคือ Nova Blast ครับ Nova Blast เนี่ยมันเป็นรองเท้าอเนกประสงค์มากๆ แล้วข้อดีของมันก็คือว่าด้วยความที่อเนกประสงค์นี่แหละเราว่า มันใส่วิ่งเร็ววิ่งช้าได้ ถ้าเปรียบไม่ง่ายครับ Nova Blast เนี่ยมันจะเหมือนกับ Pegasus เหมือนกับ Supernova อย่างเงี้ยแต่ว่า character หรือสีของ Nova Blast เราว่าสวยมากๆ แล้วปัจจุบันนี้กำลังจะออกรุ่นที่ 5 แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากรอเราว่าซื้อรุ่น 4 ได้ เราว่ารุ่น 4 performance ก็ดีแบบดีมากๆ ดีระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เราว่าไอ้ตัวเนี้ย work มากๆเลยสำหรับคนที่แบบเป็นแฟน ASICS เนาะ ถัดมา Hoka Hoka เนี่ยจริงๆเนี่ยมันว่าเราว่ามันเป็นแบรนด์ที่หลายคนเนี่ยเห็นบ่อยมากนะครับในช่วงหลัง โดยไอ้เจ้า Hoka เนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะขอแนะนำไม่กี่รุ่นนะ อันดับแรกก่อนเลยเราขอแนะนำ Hoka Clifton ครับ Hoka Clifton เนี่ยมันเป็นหนึ่งในรองเท้าแบบเป็น daily shoes ของ Hoka เลยหลายคนเนี่ยเอาไปใส่เดินด้วยซ้ำนะเพราะเหมือนกับว่าหลายคนบอกเราว่าไอตัวโฟม cushion หรือแบบพวกแบบเอาโซอ่ะมันมีความแบบแข็งกำลังดีมันไม่ใช่แข็งสิใช้คำว่ามัน firm กำลังดี แล้วมันก็ใส่วิ่งมันก็โอเคนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันคือ Clifton 9 นะครับ Clifton 10 จะออกปลายปีแล้ว คือถามเราถ้าถามเรานะ 8 9 ใช้ได้เหมือนกันทั้งคู่ครับ ถ้าเกิดว่าใครเจอ 8 ลดราคาจะซื้อก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครเจอ 9 ลดราคาจะซื้อก็ได้นะครับ ถัดมาเนี่ยถ้า Hoka สำหรับเรานะที่เราชอบอีกอันนึงก็คือ Rincon ครับ Hoka Rincon เนี่ยเหมือนกับ Clifton เวอร์ชันที่เรารู้สึกว่าเพิ่มความ firm มาหน่อยนึง ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไอ้ Hoka Clifton เนี่ยมันติดนุ่มแน่น เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่มความแน่นเข้ามาหน่อยนึง แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แพงมากสำหรับเรานะ คือไอ้ Hoka Clifton กับไอ้ตัว Rincon เนี่ยราคามันจะห่างกันประมาณนึงอะถ้าเราจะไม่ผิดคือ Clifton เนี่ยแพงกว่า1,000ประมาณนั้นแหละ แต่เราว่า Rincon ก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับคนที่แบบเริ่มวิ่งอย่างเงี้ยเราว่า Rincon เนี่ยเหมาะมากๆเลยเนาะ อีกหนึ่งในแบรนด์ที่คนนิยมเหมือนกันก็คือ New Balance ครับ New Balance เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์รองเท้าที่ทุกคนคิดว่ามันขึ้นชื่อเรื่องของความสบาย ใช่ครับรองเท้าวิ่งมันก็สบายเหมือนกันสำหรับ New Balance เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสายที่แบบสายแบบเน้นนุ่ม Max Cushion แบบวิ่งแบบเรื่อยๆ ไม่เน้นเร็วมากอย่างเงี้ยก็คืออยากแนะนำNew Balance 1080 V14 ครับมันถูกปรับปรุงมาจากไอตัวเก่าคือ V13 นะครับโดยที่มันเป็นรองเท้าสายแบบ Max Cushion ก็คือแบบเน้นนุ่มเน้น support นะเราว่าอะไรก็ตามที่เป็นตระกูลสายเน้น support เยอะครับเราคิดว่าคนมีน้ำหนักเยอะเนี่ยที่เริ่มวิ่งเนี่ยเราว่าใส่ได้ทุกคู่เลยนะเราว่าใส่ได้ทุกคู่เลย มันกำลังดีครับมันนุ่มสำหรับคนที่เริ่มวิ่งแล้วแบบว่ารู้สึกว่าการวิ่งมันเจ็บเท้ามันปวดเท้าอย่างเงี้ยเราว่า New Balance 1080 V14 ก็เป็นหนึ่งใน choice ที่น่าสนใจจากทางฝั่ง New Balance นะครับอีกอันหนึ่งครับที่อยากแนะนำคืออีกแบรนด์สุดท้ายละเป็น Puma ละกัน Puma เนี่ยจัดโปรบ่อยมากๆ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้าวิ่งมันแพงอ่ะแล้วว่าลองเปิดเว็บ Puma หรือเปิด Super Sport ครับแล้ว search หา Puma เลย Puma ลดบ่อยมากๆไอ้ Puma เนี่ยใน Shopee ใน TikTok ใน Lazada ก็ลดบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับเราเนี่ย Puma ที่เราอยากจะแนะนำคนที่แบบเริ่มต้นวิ่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยสำหรับเรามันคือ Velocity Nitro 3 นะครับไอ้เจ้า Velocity Nitro 3 เนี่ยมันคือรองเท้าสายที่เป็นแบบ daily training เลยของทางฝั่งแบบ Puma นะครับ คือ Puma จริงๆแล้วเนี่ยเราว่ารองเท้าที่มันเน้นแบบนุ่ม cushion เยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เราคิดว่าไอ้เจ้า Velocity Nitro 3 เนี่ยเราว่าน่าสนใจมากๆครับกับราคาประมาณ 4,700 อะแต่พอเดี๋ยวมันจัดโปรอะมันเหลือประมาณ 2,000 ไปปลายๆ 2,000 กลางๆ ก็มีนะสำหรับ Puma เนาะ Puma เราว่ามันเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่แบบดู underrated อะแต่เราคิดว่ามันโอเค พอสมควรเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรองเท้าวิ่งอยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่เนาะเราจะขอสรุปง่ายๆก็คือว่ารองเท้าที่เป็นสาย Max Cushion นะครับ เราว่าคนที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยใส่ได้ แต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยแนะนำว่าอยากให้ไปลองก่อนนะ คือหลายแบรนด์หลายไซส์ครับมันจะมีความเหลื่อมๆกันหน่อยอะถ้าเกิดบางคนแบบว่าหน้าเท้าบานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปลองอยู่ดีเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าหน้าเท้าบานอย่างเงี้ยตัวเลือกของคุณจะเหลือน้อยมาก เพราะว่ามันจะมีไม่กี่แบรนด์ที่ทำรองเท้าแบบหน้ากว้าง ก็คือจะมีแค่ New Balance กับ ASICS อย่างเงี้ยที่ยังพอมีหน้ากว้างให้แบบเลือกใส่อยู่นะครับคือจริงๆมันก็มีแบรนด์อื่นๆอีกเนาะสำหรับแบรนด์รองเท้าวิ่งเนี่ยแต่ว่าเราจะขอสรุปแบรนด์หลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เริ่มวิ่งอย่างเงี้ยอยากจะให้แบบ แนะนำว่าเรื่องรองเท้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกรองเท้าดีอย่างเงี้ยเลือกรองเท้าที่มันเหมาะกับประเภทการวิ่งของเรา เราก็จะวิ่งสนุกมากขึ้นแล้วก็บาดเจ็บน้อยลงนะครับ แล้วก็รวมถึงอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ค่าซื้อรองเท้าวิ่งครับ มันถูกกว่าค่าผ่าเข่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็จะพยายามอัพคลิปให้มันบ่อยขึ้นนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้า ว่าจะมาชวนคุยเรื่องอะไร ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันครับสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย